ครับผมวันนี้ผมก็สั่งตัวรับสัญญาณ wifi นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะที่ไม่มีตัวรับสัญญาณ wifi นะครับตัวนี้ก็เป็นแบบโมดูลแยกนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับอันนี้เขาก็เป็น wireless ยู เอส บี adapter อันนี้จะมีสองเสานะครับเป็นสองเสาสัญญาณประมาณนี้เลยนะทุกคนครับตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี นะเสียบไอคอมแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูคอมพิวเตอร์ผมตอนนี้ก็คือมันไม่มีที่รับสัญญาณ wifi เนี่ยนะฮะมันก็จะขึ้นเป็นรูปโลกโอเคเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูเดี๋ยวผมจะติดตั้งตรงนี้ให้ดูนะครับดูคร่าวๆก่อนนะหลังจากเสียบเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นไฟแบบนี้นะครับเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับกระพริบกระพริบแบบนี้เลยนะทุกคนโอเคเมื่อเสียบเสร็จแล้วเราต้องติดตั้ง driver นะทุกคนตัวนี้นะครับทุกคนเป็นแผ่น ซี ดี อันเล็กๆนะครับนี่นะก็เอาแผ่น driver นะครับใส่ตรงช่องเสียบแผ่น ซี ดี นะครับ หลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นอันนี้นะทุกคนกดเข้าไป My Computer นะครับแล้วก็มาดูไดรฟ์นะครับของผมเป็นไดรฟ์ I นะทุกคนก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับก็จะถามเราว่าเราใช้ระบบปฏิบัติการอะไรนะของผมเป็น Windows นะครับก็กดคำว่า Windows เลยทุกคนหน้าต่าง pop up ขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน นะครับ นี่นะให้เราติดตั้ง driver นะครับรอให้ติดตั้งเสร็จนะครับก็กดเสร็จสิ้นนะครับตรงนี้นะกดเสร็จสิ้นนะครับนี่นะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะทุกคนมันก็จะขึ้นสถานะแบบนี้นะครับนี่นะเราก็กดได้ดูได้เลยนะครับมี wifi อะไรต่างๆนะครับนี่นะคนโอเคผมจะลองเชื่อมต่อให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับซึ่งแล้วแต่เน็ตของแต่ละคนนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่โปรของผมเนี่ยมันเป็นโปรที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะนี่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ นี่นะครับดาวน์โหลดสองร้อยอัปโหลดสองร้อยนะครับแล้วแต่โปรของใครของมันนะครับความเร็วนะขึ้นอยู่กับโปรด้วยนะทุกคนโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับตัวรับสัญญาณ wifi คอมพิวเตอร์นะแนะนำเลยนะครับอยู่ในตะกร้านะกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีแผ่น driver แถมให้ด้วยนะแบบนี้เลยนะครับแนะนำเลยนะครับ